โรงเรียนวัดภูเขาทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สองสามสองทับห้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่น้ำ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายใต้การบริหารงานของ นางอุทัยวรรณ ผู้ศิริวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดภูเขาทอง และนางสาวศิรานี ศศิการ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดภูเขาทอง โดยเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยห้า คน มีบุคลากรครูจำนวน สามสิบสี่ คน โรงเรียนวัดภูเขาทอง ได้รับจัดสรรงบประมาณ โครงการส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการอาหารนักเรียนในโรงเรียน กิจกรรมพัฒนาระบบน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนประถมศึกษา ได้อนุมัติเงินดอกผลกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียน เป็นเงิน เก้าหมื่นห้าพัน บาท เพื่อดำเนินกิจกรรม รายละเอียดดังนี้ วัสดุครุภัณฑ์ในการจัดทำน้ำดื่มให้สะอาด สี่หมื่นห้าพัน บาท วัสดุครุภัณฑ์ที่ใช้กับระบบส่งน้ำ สองหมื่นห้าพัน บาท ภาชนะสำหรับเก็บน้ำดื่ม สองหมื่นห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เก้าหมื่นห้าพัน บาท จากการวิเคราะห์ปัญหาของโครงการอาหารกลางวัน ซึ่งเล็งเห็นว่าน้ำดื่มที่ให้บริการแก่นักเรียนยังไม่เพียงพอกับจำนวนนักเรียน จึงได้ดำเนินการของงบประมาณพัฒนาระบบน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีวิธีดำเนินการดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนวัดภูเขาทอง ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินและวิเคราะห์ปัญหา ซึ่งเล็งเห็นว่าโรงเรียนยังมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำดื่มที่ให้บริการแก่นักเรียนไม่เพียงพอกับจำนวนนักเรียน จึงดำเนินการของงบประมาณพัฒนาระบบน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง เสนอของงบประมาณและส่งเอกสารไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง ตามแบบคำขอพร้อมภาพประกอบการพิจารณาจัดสรรงบประมาณ สาม หลังจากที่โรงเรียนวัดภูเขาทองได้รับการจัดสรรงบประมาณ โรงเรียนวัดภูเขาทองก็ได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ดังรายการต่อไปนี้ หนึ่ง เครื่องกรองน้ำ สอง ไส้กรองน้ำ สาม ท่อประปา สี่ ก๊อกน้ำ ห้า ข้อต่อ หก ข้องอ เจ็ด ถังเก็บน้ำ สองพัน ลิตร และเครื่องปั๊มสูบน้ำอัตโนมัติ ภาพความสำเร็จจากผลการดำเนินงาน กิจกรรมพัฒนาระบบน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียนวัดภูเขาทอง ทำให้นักเรียนมีน้ำดื่มที่มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ และเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียน การดำเนินกิจกรรมพัฒนาน้ำดื่ม ได้รับความร่วมมือจากชุมชน โดยชุมชนได้เข้ามาเป็นกรรมการประเมินมาตรฐานน้ำดื่มสะอาด ทั้งก่อนและหลังดำเนินโครงการ ส่งผลให้การดำเนินกิจกรรมประสบความสำเร็จและลุล่วงไปได้ด้วยดี การต่อยอดสู่ความยั่งยืน โรงเรียนวัดภูเขาทองมีการวางแผนที่จะดำเนินการต่อยอด ในเรื่องการผลิตน้ำดื่มของโรงเรียน เพื่อจำหน่ายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งทางโรงเรียนวัดภูเขาทอง มีการวางแผนและศึกษาขั้นตอนการผลิตน้ำดื่มที่ถูกสุขลักษณะ สะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐานตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด อันเป็นประโยชน์แก่คณะครู บุคลากร นักเรียนของโรงเรียนวัดภูเขาทอง ในลำดับต่อไป ขอบคุณค่ะ